เวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์แอบผิดหวัง บู๊ตส์ เอ็นนิสเปิดตัวรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ เจอคู่ชกโนเนม โดยล่าสุดนั้น Jaron “Boots” Ennis เจ้าของแชมป์โลกไร้พ่าย เตรียมขยับน้ำหนักขึ้นสู่รุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยไฟต์เปิดตัว เขาจะเจอกับทางอุสมาลิมา นักชกโนเนม ชาวโปรตุเกส ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่บ้านเกิดฟิลาเดลเฟีย แม้โปรโมเตอร์อย่างเอ็ดดี้เฮิร์นจะเคยพูดถึงไฟต์ใหญ่ที่เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์ เซอร์ฮีโบฮาชุก หรือทางเฮซุส รามอส จูเนียร์ แต่สุดท้ายกลับลงเอยด้วยการเจอลิมาทำให้แฟนมวยจำนวนไม่น้อยรู้สึกผิดหวัง ด้านออร์ติซ จูเนียร์ที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และเขาก็เตรียมคัมแบ็กโดยพบกับทางอิลิกสัน รูบิน เขาก็ยอมรับว่าแอบคาดหวังจะได้เห็นเอ็นนิสเปิดตัวกับคู่ชกที่ใหญ่กว่านี้ ซึ่งเขาได้กล่าวว่าจะบอกว่าผิดหวังก็ไม่เชิง เพราะจริงๆแล้วผมไม่สนใจว่าเขาจะเจอกับใคร แต่ก็แปลกๆนะ เพราะเขาอาจจะเป็นคู่ชกของผมในอนาคต ออร์ติสให้สัมภาษณ์ เอาจริงๆผมก็คาดหวังมากกว่านี้ เพราะเขาเพิ่งรวมเข็มขัดในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ แต่เขากลับเลือกชกกับคู่ต่อสู้ที่คนไม่รู้จัก ออร์ติสกล่าว ทั้งนี้หากเอ็นนิสผ่านลิมาได้ตามคาด เอ็ดดี้เฮิร์นยืนยันว่าไฟต์ระหว่างเอ็นนิสกับออร์ติซ จูเนียร์ก็มีโอกาสเกิดขึ้นจริงในปีหน้าอย่างแน่นอนนั่นเอง